สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแจกฟรีรู้ก่อนออกสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตรสูตรแรกจะเป็นหลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 2 หลักหน่วยรางวัลที่ 3 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 หลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลักพันรางวัลที่ 2 และหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 3 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดต้องเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 31คูณ68 ค่ะ เท่ากับ 2108 40คูณ85 ค่ะ เท่ากับ 3400 77คูณ77 ค่ะ เท่ากับ 5929 เลขเดียวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 9 5 2 4 1 0 8 และ 3 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก0เท่ากับ 0 9บวก2เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ 3บวก3เท่ากับ 6 2บวก9เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 เช่นเดียวกันค่ะ เลขเด็ดที่ได้นะคะจะได้เป็น 2108 3400 5929 9524 0161 0046 และ 5146 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ2รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 0161 และ 0046 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลสดใหม่วันต่อวันในงวดที่ 15 กันยายน 2567 ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 46คูณ0เท่ากับ 0 ค่ะ 71คูณ12 เท่ากับ 852 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ1คูณ61 เท่ากับ 61 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 2 1 8 6 5 และ 0 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก0เท่ากับ 0 1บวก6เท่ากับ 7 0บวก0เท่ากับ 0 และ0บวก0เท่ากับ 0 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดนะคะที่เราจะให้นั่นคือ 0852 0061 2186 8650 0700 6787 และ 1156 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรือสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย